สวัสดีครับ คลิปนี้สำหรับ youtuber มือใหม่ ที่ช่องยังไม่ผ่านกฎของ YouTube รวมทั้งช่องของผมเองด้วยนะครับ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าช่อง YouTube ที่เราได้สมัครสร้างช่องไว้ เพื่อลงคลิปสร้างรายได้นั้น เราได้ทำถูกต้องแล้วหรือยัง วันนี้ผมเลยทำคลิปเพื่อให้ youtuber มือใหม่รวมทั้งผมเอง มาเช็คแต่ละจุดด้วยกันว่า เราได้ทำช่องถูกไหม ถ้าเราได้ทำถูกแล้วนะครับ เราจะได้ลุยทำคลิปลงช่องได้อย่างสบายใจ
วิธีเช็คให้เพื่อนๆไปที่ช่อง YouTube ของตัวเองนะครับ คลิกที่โปรไฟล์ของช่องมุมบนขวา เลือกที่ YouTube Studio Beta จากนั้นนะครับ เลือกที่คำว่า Creator Studio แบบคลาสสิก กดข้ามไปนะครับ ในหน้านี้ให้เพื่อนๆสกรอลงมานะครับ แล้วก็เลือกเป็นเวอร์ชั่นแบบคลาสสิกนะครับ ถัดมานะครับ ทางด้านซ้ายมือให้เพื่อนๆเลือกคลิกที่คำว่าช่อง จุดแรกนะครับที่เพื่อนๆจะต้องเช็คก็คือตรงคำว่าสถานะและฟีเจอร์ ตรงนี้จะมีชื่อช่อง YouTube ของเรา แล้วก็มีเครื่องหมายถูกหน้าคำว่า Partner ยืนยันแล้วนะครับ ถ้าของเพื่อนๆขึ้นแบบนี้แสดงว่าเพื่อนๆทำถูกแล้วนะครับผม ถัดมานะครับ จุดที่สอง ตรงหัวข้อการสร้างรายได้ จะมีแถบเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็มีคำว่าไม่ได้เปิดใช้งานสำหรับช่อง YouTube ที่ยังทำไม่ผ่านกฎของ YouTube นะครับ นั่นก็คือยังไม่ผู้ติดตามยังไม่ถึง หนึ่งพัน คน ชั่วโมงรับชมแบบสาธารณะยังไม่ถึง สี่พัน ชั่วโมง กฎใหม่ของ YouTube ปี สองพันยี่สิบ เรายังไม่สามารถจะยื่นเรื่องเปิดสร้างรายได้ได้นะครับผม เพื่อนๆจะต้องทำช่องให้ผ่านกฎของ YouTube ก่อนนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เคยยื่นเรื่องก่อนหน้าแล้วนะครับทาง YouTube ก็จะทำการเก็บข้อมูลไว้นะครับ แล้วก็พิจารณาใหม่ตอนที่ช่องเราทำผ่านกฎของ YouTube แล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆผ่านไปก่อนนะครับ ถัดมานะครับ จุดที่สาม ให้เพื่อนๆคลิกที่คำว่าการสร้างรายได้ แล้วเราก็จะเจอกับคลิปพี่แว่นคนนี้ให้เพื่อนๆคลิกที่คำว่าไปที่สตูดิโอ จุดที่สี่นะครับ ทาง YouTube นะครับก็จะแสดงผู้ติดตามของในช่องของเรานะครับ แล้วก็เวลาในการรับชมแบบสาธารณะ ซึ่งผู้ติดตามก็ต้องมีอย่างน้อย หนึ่งพัน คน แล้วก็ชั่วโมงรับชมอย่างน้อยจะต้องมี สี่พัน ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนๆคลิกที่คำว่าแจ้งเตือนเมื่อฉันมีสิทธิ์ เมื่อคลิกปุ๊บ ระบบก็จะขึ้นคำว่าเราจะส่งอีเมลแจ้งให้ทราบเมื่อคุณมีสิทธิ์เข้าร่วมโปรแกรม จะขึ้นเครื่องหมายถูกนะครับ ในวงกลมสีเขียว ซึ่งแนะนำให้เพื่อนๆคลิกตรงนี้ด้วย เพราะว่าเวลาที่ช่องของเราทำผ่านกฎของ YouTube แล้ว YouTube ก็จะส่งข้อความไปยังอีเมล เพื่อแจ้งเตือนให้เราทราบ ว่าเราทำผ่านกฎของ YouTube แล้วนะครับ
จุดที่ห้านะครับ จุดสุดท้ายที่เราจะต้องเช็คก็คือ เราจะต้องเช็คว่าหลังจากที่เราสมัครสร้างช่อง YouTube แล้ว ในช่องของเรามีแถบเมนูแสดงขึ้นมาไหมนะครับ วิธีนี้คือให้เพื่อนๆทำบนมือถือได้เลยนะครับ ไปที่แอป YouTube จิ้มไปที่รูปโปรไฟล์ที่อยู่มุมบนขวา จิ้มไปที่คำว่าช่องของคุณให้เพื่อนๆดูแถบเมนูด้านบนตรงนี้นะครับ ถ้าช่องของเพื่อนๆยังไม่มีแถบเมนูแสดงขึ้นมา ผมมีคลิปสอนวิธีการเปิดแถบเมนูอยู่นะครับ เพื่อนๆสามารถดูได้ตามลิงก์ YouTube Card นะครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนของการเช็คการทำช่อง YouTube นะครับในปี สองพันยี่สิบ ผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆชาว youtuber มือใหม่ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากติดตามช่อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดที่คำว่าทั้งหมดด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ